แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มถูกใจคลิปวิดีโอ TikTok นะครับง่ายๆนะครับไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับโดยขั้นตอนแรกนะเพื่อนๆมาที่ Google นะครับจากนั้นก็ให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า KMM นะครับ TH นะครับ หากใครไม่สะดวกในการค้นหานะครับก็สามารถกดลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้เลยนะครับ KMM นะครับก็จะเป็นเว็บผู้ให้บริการปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามในทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับแล้วก็มีบริการอื่นอีกมากมายนะครับก็ให้เราทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ พอทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับเราก็มาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสารด้านล่างนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับแล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ หากใครนะครับที่ไม่ต้องการจะกรอกข้อมูลพวกนี้ก็สามารถลงชื่อเข้าใช้โดยตรงผ่าน Google Gmail ได้เลยนะครับจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆทำการกดสมัครสมาชิกนะครับ พอสมัครสมาชิกเสร็จแล้วให้เราย้อนกลับไปที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับแล้วก็ทำการลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ พอลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับก็จะเจอหน้าแรกในเว็บไซต์นะครับก็จะมีบริการของทางเว็บไซต์อยู่ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับด้านบนนี้ก็จะเป็นยอดเงินคงเหลือในเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์ก็มีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกถึง 6 ช่องทางด้วยกันนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มนะครับที่ทางเว็บไซต์มีให้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook IG TikTok นะครับ YouTube Telegram Twitch นะครับหรือ ทำ SEO ของ Google ก็ได้นะครับทีนี้ก็มาดูวิธีการสั่งซื้อกันบ้างนะครับโดยให้เรามาคลิกที่ TikTok นะครับจากนั้นส่วนของหมวดหมู่นะครับให้เพื่อนๆเลือกเป็น เพิ่มถูกใจนะครับ เพิ่มหัวใจนะครับจากนั้นในส่วนบริการนะครับก็ให้เพื่อนๆเลือกเป็นอันแรกได้เลยนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้ได้เลยนะครับ วิธีการนำลิงก์มาใส่นะครับก็เพียงแค่เราคลิกไปดูเลือก
เลือก
คลิปวิดีโอที่เราต้องการนะครับกดคลิกเข้าไปดูนะครับพอคลิกเข้ามาดูวิดีโอแล้วนะครับก็ให้เราทำการคัดลอกลิงก์นะครับแล้วก็ใส่ในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็พิมพ์ปริมาณ ยอดไลค์ที่ต้องการได้เลยนะครับขั้นต่ำมันอยู่ที่10นะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูอยู่ที่100แล้วกันนะครับจากนั้นทำการกดสั่งซื้อนะครับ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับก็จะมีข้อความขึ้นมาแบบนี้นะครับก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับและทางเว็บไซต์ก็จะให้รหัสคำสั่งซื้อเรามาด้วยนะครับโดยหากเราเกิดปัญหานะครับยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับก็สามารถนำรหัสนี้นะครับไปแจ้งแอดมินได้นะครับมีแอดมินคอยตรวจสอบให้เราตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับหากเพื่อนๆได้ทำการปิดเว็บไซต์แล้วต้องการจะย้อนดู บริการพวกนี้นะครับก็สามารถมาดูในประวัติการสั่งซื้อได้นะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับก็จะมี รายละเอียดในที่เราเพิ่งได้ซื้อไปนะครับก็จะเป็น รหัสคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็จะเป็น ปริมาณค่าบริการนะครับ แล้วก็มีบริการที่เราสั่งซื้อนะครับลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายของทางเว็บไซต์ให้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ หากเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ มาดู บริการต่อมานะครับ ก็จะเป็นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมือถือได้จากตรงนี้เลยนะครับ บริการเติมเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง 6 ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทางสแกน QR code นะครับ เติมเงินผ่านการโอนเงินนะครับ มีการแนบสลิปนะครับ เราให้เราเอาสลิปมาแนบจากตรงนี้นะครับ แล้วยืนยันนะครับ ภายใน 15 นาทีนะครับ ระบบก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แสดงให้เราเห็นนะครับ ว่าเราได้ทำการเติมเงินไปเท่าไหร่นะครับ True Money Wallet นะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตนะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money นะครับ ใช้เหรียญ USD นะครับ ต่อมานะครับ ได้เป็นบริการนะครับ กับบริการทั้งหมดก็จะอยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถมาค้นหาได้นะครับ พิมพ์ข้อความที่ต้องการนะครับ แล้วก็ สามารถกดเข้าไปดูบริการนะครับ ก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อบอกนะครับ หรือเราต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถคลิกได้จากด้านหลังนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดของการให้บริการอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครนะครับต้องการรายได้เสริมนะครับ สามารถคัดลอกนี้แล้วก็ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ ก็จะได้รับค่าตราค่าแนะนำนะครับ 5% จากยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรายได้บอกตรงนี้นะครับ เช่นนี้นะครับ แล้วก็ยอดที่เราได้เหลือในเว็บไซต์นะครับ ที่เรายังไม่ได้เบิกไปก็จะแสดงอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถกดส่งขอเบิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ มาดูวิธีการติดต่อแอดมินกันบ้างนะครับ ให้เรามาที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ มีอยู่ 2 ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทาง LINE ID ก็สามารถแอดไป แล้วก็สามารถติดต่อแอดมินได้โดยตรงเลยนะครับ หรือต้องการ ติดต่อแอดมินผ่านตัวช่วยเหลือนะครับ ก็สามารถ ฝากข้อความนะครับ โดยให้เราพิมพ์หัวข้อเรื่องนะครับ รหัสคำสั่งซื้อนะครับ คำร้องขอนะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ข้อความได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ แล้วก็สามารถ ฝากรูปให้แอดมินได้เช่นกันนะครับ โดยคลิกได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็กดส่งตั๋วนะครับ ข้อความแอดมินก็จะมาตอบอยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับ ทีนี้มาดูบริการที่เราสั่งซื้อกันบ้างนะครับ ว่าขึ้นแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ยอดถูกใจของเราก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไวมากๆนะครับสำหรับบริการนี้แล้วก็ถูกด้วยนะครับ หากใครนะครับที่ต้องการจะเพิ่มยอดถูกใจให้กับคลิปวิดีโอของคุณนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ